อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ กลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งในช่องครูโด่ง Coin ก่อนอื่นนะครับช่วงนี้ เป็นหน้าเทศกาลสงกรานต์ครูโด่งดูข่าวนะครับหลายคนหลายท่านเริ่มทยอยกลับจากต่างจังหวัดนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับใจเย็นๆค่อยๆไม่ต้องรีบนะครับถ้าเกิดมีการอาจจะมีการปาดหน้าอะไรบ้างก็ปล่อยให้มันผ่านๆไปเพราะว่าเป้าหมายของเราต้องการที่จะกลับบ้าน ยังไงก็เดินทางไปกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ คลิปนี้ อี พี นี้นะครับครูโด่งมาขอพูดถึงเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าอีกหนึ่งเหรียญนะครับต้องบอกว่าเหรียญนี้ถ้าพูดจริงๆนะครับราคาเหรียญก็ตั้งแต่ หลักแสน จนถึงหลักล้านบาท หลายคนหลายท่านเอ๊ะครูโด่งเหรียญแบบนี้มันมีอยู่จริงไหมก็ยืนยันนะครับเหรียญแบบนี้มีอยู่จริงแล้วก็มีคนค้นหาแล้วก็เจอได้จริงแล้ว ไม่ต้องดูอะไรมากเลยดูเพียงแค่พศหรือว่าปีพุทธศักราชเท่านั้น ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงก็คือเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ยังเป็นพระพักตร์หนุ่มอยู่นะครับสำหรับเหรียญนี้ด้านขวาก็เป็นคำว่าภูมิพลอดุลยเดชด้าน ซ้ายมือจะเป็นรัชกาลที่เก้านะครับผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา เหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดเน้นย้ำอีกหนหนึ่งสำหรับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญ หนึ่งบาทตาแผ่นดิน ที่มีรัศมีนะครับด้านบนรัศมีเนี่ย ยอดตาแผ่นดินนะครับผม เหรียญนี้ ผลิตมาเนี่ยที่เห็นอยู่ในมือของครูโด่งนะครับเป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย เหรียญนี้ความพิเศษก็คือมีเงินผสม สามเปอร์เซ็นต์ เป็นเหรียญหนึ่งบาทรุ่นแรกเลยนะครับเหรียญหนึ่งบาทรุ่นแรกจากการที่เราใช้สมัยก่อนใช้ธนบัตรหนึ่งบาท ตอนนี้เรามาเปลี่ยนเป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับแล้วก็มีส่วนผสม สามเปอร์เซ็นต์ ราคาของเหรียญนี้ปัจจุบันเล่นกันก็อยู่ที่ ร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี แต่ถ้าเกิดไม่ใช่เป็น ยู เอ็น ซี ก็เหรียญหนึ่งก็ ร้อยหนึ่งลงมานะครับร้อยหนึ่งลงมา ทีนี้มีอีกเหรียญหนึ่งที่ครูโด่งอยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับใครกลับบ้านต่างจังหวัดนะครับไปดูเลยนะครับในตะกร้าหมากตะกร้าภูของคุณย่าหรือว่าใครมีคุณตาคุณยายนะครับเก็บเหรียญไว้ไปดูเลย เหรียญหนึ่งบาทนี้มีผลิตออกมามีอยู่สองพ.ศ.นะครับ สองพันห้าร้อย ครูโด่งบอกราคาไปแล้วแต่เหรียญที่มีราคาสูง หกแสน ถึง หนึ่งล้านบาทนั่นก็คือเหรียญหนึ่งบาทตาแผ่นดินปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เน้นย้ำนะครับหลักแสนหลักล้านนี่คือปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ถามว่าหายากไหมแน่นอนครับผม เหรียญที่มีราคาสูงหลักแสนหลักล้านนี่หายากแน่นอนแต่ถามว่ามีโอกาสเจอไหมมี เพราะว่ามีคนเจอมาแล้วนะครับก็มีการซื้อขายกัน นี่คือเรื่องราวดีๆที่ครูโด่งอยากจะบอกกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับมันเป็นโอกาสของเราในกลับบ้านสงกรานต์เนี่ยก็ลองดูถ้าเกิดใครไม่มีก็เป็นเรื่องปกตินะครับไม่มีเนี่ยแต่ถ้าเกิดฟุกแล้วเจอเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญ เปลี่ยนชีวิตของเราได้เลย เพราะว่าเล่นกันก็ ในหนังสือนะครับ หกแสน ถึง หนึ่งล้านบาท คลิปนี้ อี พี นี้หวังว่าเป็นประโยชน์ก็เน้นย้ำอีกทีหนึ่งเมาไม่ขับนะครับอย่าขับรถ ก็ให้คนอื่นเขาขับไปเพราะว่าเป้าหมายเราอย่าลืมเป้าหมายนะครับเราจะกลับไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของเราเพราะฉะนั้นใช้สตินะครับถ้าเหนื่อยหรือว่าง่วงมาก ก็พักระหว่างทางได้ไปช้า แล้วถึงดีกว่าไปเร็วแล้วเกิดอุบัติเหตุคลิปนี้ อี พี นี้หวังว่าเป็นประโยชน์สวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.